ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ผมก็ได้ข่าวจากน้องตั้มนะครับ ก็บริเวณป่าแห่งนี้นะครับ ก็ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วครับ น้องตั้มก็มาเจอกับหญิงท้องแก่หนึ่งคนนะครับ ก็เราจะมาติดตามดูกันนะครับ ว่าหญิงที่น้องตั้มเจอเป็นความจริงหรือที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ ผมก็ฝากกับน้องตั้มนะครับ
สวัสดีครับ ผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็มากับน้าแฝดนะ เพื่อจะมาดูว่า หญิงคล้ายๆกับคนท้องนะทุกคนว่าเขายังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะแล้วก็วันนี้ก็ได้กลับเข้ามาเป็นช่วงเย็นครับทุกคน โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปกันครับ
ครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ครับสวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็ได้มาตรงโซนด้านล่างนะผมไม่ได้ขึ้นไปทางด้านบนนะทุกคน
ครับก็
มันก็
ผมกับน้องตั้มก็มาถึง
เยอะเลยนะทุกคน
บริเวณป่าที่น้องตั้มเขามาเคยเจอ หญิง ท้องแก่แล้วนะครับพี่ๆผมก็ไม่ทราบสาเหตุที่ไปที่มานะครับ ว่า หญิงท้องแก่ที่น้องตั้มมาเจอ อยู่อาศัยอยู่กับใครนะครับพี่ คือที่ไปที่มาคือเราไม่มั่นใจนะครับหญิงท้องแก่
เพราะว่า
นี่ผมก็เดินตาม ลำห้วยมานะครับพี่ๆ ตอนที่ผ่านมา2-3 วันนี้ มีฝนตกแทบจะทุกวันเลยนะครับพี่ๆก็น้ำช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับพี่ๆน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ แต่สีน้ำก็มีขุ่นบ้างแล้วก็ออกสีแดงๆนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมกับน้องตั้มเนี่ยครับจะไปดูให้แน่ใจนะครับว่าหญิงที่น้องตั้มพบที่แล้วอ่ะ เป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับพี่ๆเพื่อความมั่นใจนะครับพี่ๆต้องไปดูให้เห็นกับตาก่อนนะครับ
มันจะเกิดวุ้นนะทุกคน มันจะเกิดวุ้นแน่ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น ต้นนี้แหละ เป็นไผ่วุ้นมันจะเกิดนะ ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ไผ่วุ้นนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ ไม่ใช่นะจะเป็นไผ่วุ้นจริงอ่ะ เดินนะทุกคนนะ อาจจะไม่พูดจริงนะทุกคน เราจะให้หา ให้เราแบบนี้นะ
เออ
จะเดินไป จะเดินไป
แต่ตอนนี้เราพยายามหา มองอยู่นะครับว่า หญิงที่น้องตั้มมาเจอรอบที่แล้ว อยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราเจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนนะครับเราก็จะทำการช่วยเหลือนะครับพี่ๆ
คือ
ผม
หรือว่า
กับน้องตั้มก็เลยชวนกันมาดู เพื่อความมั่นใจนะครับพี่ๆว่า
ที่เบื่อจะ
สิ่งที่น้องตั้มมาเจอรอบที่แล้ว
ช่วยได้นะ แต่ก็อยากน่าจะ
ไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับพี่ๆ
ต้นไม้นี้น่าจะมีเม็ดนะทุกคน มันโดนเลย แต่เราเนี่ย ต้นไม้ไม่มีเม็ดเลย น่าจะใช่จ้ะ นะเราตามห้วยนี้ขึ้นไปก็ต่อนะ
ใช่
ข้ามออกคุณสูง โอ้ ข้ามเรื่อยนะ เป็นคนที่ บอกแค่ผมถูกตลอดตาเลยว่าตอนที่มันแบบ สิ่งมันเยอะเยอะน้อยเลย
ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับพี่ๆว่า2-3 วันเนี่ยฝนตกตลอดเลยนะครับน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ใจว่า
นี่ครับ VF4 น้ำก็ค่อนข้างที่จะแดงครับเพราะว่าเป็น ฝนปีแรกครับที่ตกลงมาทำให้น้ำค่อนสีแดงก็คือจากใบไม้แห้งนะครับพี่
นะเข้านี้ได้นะ
นะ
เข้านี้ได้เข้านี้ เข้านี้นะ
ใกล้ยัง
ใกล้ละถึงละเนี่ยจุดที่ผมเจอบริเวณป่าแบบนี้เลย ตรงนี้เลยแหละ
อ๋อ บริเวณนี้ใช่ไหมที่น้องตั้มเจอรอบที่แล้วไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อนี่นะครับพี่ๆแล้วก็มาถึงสถานที่ ที่น้องตั้มเคยเห็นหญิง ท้องแก่ อาทิตย์ที่แล้วนี่นะครับ ก็ไม่ทราบว่าหญิงที่น้องตั้มเจอเนี่ย เป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่
ใช่ครับเราก็ยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ก็จะมาพิสูจน์ก็ครั้งนี้แหละ
ครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูกันนะครับ ว่าหญิงที่น้องตั้มเจอเนี่ย เป็นอะไรกันแน่นะครับพี่ๆถ้าเกิดว่ามันเป็นคนเรา จะมาทำการช่วยเหลือ
ใช่ช่วยเหลือเขาได้ไงแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นน่ะ เราก็ตัวใครตัวมันละ
โอเค
อ๋อผมต่อ
ไปงั้นเราไปกันเลยนะครับพี่ๆ
ได้ยินเสียงดีนะทุกคนแล้วก็ อยู่ เสียงก็แบบ เงียบๆนิ่งๆนะ ยิ่งเขาทางนี้เลยว่า โอ้โห โอ้ ใกล้ที่มานี้ ก็เจอ อืม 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 ใกล้ที่ตอนนี้นะ อยู่แถวนี้เลยนะ
แถวนี้นะ
ที่ผมเจอ
นี่นะครับก็ เรามาถึงจุดที่ น้องตั้มเจอแล้วนะครับพี่ๆแต่ตอนนี้เรากำลังมองหาอยู่นะครับว่า หญิงคนนั้นนะเขาพักอาศัยอยู่ตรงไหนนะครับพี่ๆ
ก็
สิ่งของพวกนี้มันคืออะไรอ่ะ
มีคนเคยมาอยู่หรือว่าเมื่อก่อน
มันเป็นสถานที่ ของใครมาพักอาศัยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ นี่มันมีรอยมัดอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ตรงนั้นเหมือนจะมีชุดอะไรสักอย่าง
อ๋อ ก็ลักษณะจากที่ผมมองดูครับก็นี่ที่นี่เป็นฟากนะพี่
ใช่ครับทุกคน
คือจะเป็นฟาก ปูอยู่กับพื้นเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นกองไฟ ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าน่าจะมีใครมาอาศัยอยู่นะครับพี่
ไปแล้วนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันเรื่อยๆถ้าไม่เจอก็ น่าจะต้องกลับเลยเพราะว่า บริเวณนี้เนี่ยที่ผมเจอนะ
อ่า
ก็จุดนี้ก็เป็นห้างเก่าผมเองผมก็เลยกลับมาดูแล้วก็ ดันเจอนั่นแหละ ก็ห้วยเส้นนี้แหละที่ผมเจอที่เขาเรียกผมนะเดี๋ยวอีกพักหนึ่งเราก็ไปกันละ
อ่า ครับเราก็
เราก็นั่งพักก่อนนะเพราะว่าเดินลุยน้ำก็เมื่อยขานิดหนึ่ง เราต้องส่งตัวด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวนี่เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมกับน้องตั้มเนี่ยจะเดินขึ้นไปอีก ดูอีก สักหน่อยหนึ่งนะครับพี่ๆ
ใช่ครับทุกคน
เผื่อเจอนะครับถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะพากันกลับ
ใช่ครับ
เพราะว่าป่าตรงนี้น้องตั้มเขาเคยเข้ามาบ่อย ก็ บริเวณข้างหน้าเนี้ยมันมีห้างน้องตั้ม อยู่ด้วย
ครับ
ครับผมก็น้องตั้มก็เลยย้อนกลับมาดูสถานที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่
ใช่ครับทุกคน ก็จะเดินทางกันแล้วนะทุกคน
ครับนี่ก็ เรานั่งพักกันแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดินกันต่อนะครับพี่
นี่บริเวณเส้นนี้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องดูกันดีๆนะทุกคนนะ ตรงนี้ปกติที่ท่านนี้เฮ้ยนะ
อะไร
ใครวะ
อะไรไหน
นะเจอไหม
ไหนไหนดูดิ ครับพี่ๆครับตอนนี้น้องตั้ม
ใช่ คล้ายกับ หญิงคนนั้นที่ผมเจอเลย
เรียกผมนะครับ
นี่น่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่
นักแกว่งอะไรวะนักแกว่งเด็กเหรอ
นะแกว่งเด็กแกว่งเด็กเด็กมันนอนอยู่ในเปลนะ
ใช่ใช่ไหม แต่ใช่เลยชุดอย่างนี้เลยที่ผมเจอวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ คนนี้เลยคนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับก็พี่ๆครับตอนนี้ผมก็มาเจอกับ หญิงที่น้องตั้มเจอรอบที่แล้วแล้วนะครับพี่
แต่รอบเนี้ยแปลกทุกคน เพราะเขาแกว่งเปนะรอบนี้ไม่รู้ว่ามีเด็กหรือเปล่าในเปนั่นน่ะ แต่รอบที่แล้วคือผมยังเจอเขายืนอยู่คนเดียวเลยนะเดินไปมาอยู่คนเดียวเลย
ก็น่า ผมคิดว่าก็น่าจะแกว่งเด็กอยู่ในเปลนะครับเพราะ รอบที่แล้วมาเจอเป็นท้องแก่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับก็น่าจะแกว่งลูกอยู่ในเปลนะครับพี่
แต่เมื่อกี้ผมมาผมไม่ได้สังเกตในช่องนี้เลยนะทุกคนผมก็ได้ไปฝั่งนู้นแทนนะแล้วก็กลับย้อนกลับมาดูทางนี้ก็เจอเลยนะ
เราจะเอากันยังไงดีเราจะเข้าใกล้ก็ไม่ได้นะเพราะเรายังไม่มั่นใจว่า มันเป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่
ใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวเราพยายามตะล่อมไปดูอีก
ก็เรียกก็ยังไม่ได้นะอย่าทักเลยแหละเราก็คอยดูห่างๆไว้ก่อน เขาอาจจะได้เห็นเราก็ได้แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเราเราจะไม่ส่งเสียงเรียกเขาแทนนะจะได้ มันก็จะ คือกฎของป่านะแล้วก็อาจจะเป็น สิ่งไม่ดีต่อเราด้วยนะทุกคน
ไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะครับพี่
ใช่ครับทุกคน
เราพยายามจะไม่เรียกจะไม่ทักนะครับเราจะอยู่ห่างๆกันก่อนนะครับพี่
ดูไว้ก่อนนะ ก็ตอนนี้ผมคาดว่าในเป อาจจะมีเด็กสักคนหนึ่ง
ใช่ใช่
หรือเปล่านะทุกคนถ้าเป็นคนนะเขาอาจจะ แฝงลูกนอนหรือเปล่า แต่มีทั้ง ผ้าที่ไว้ห่มลูกตัวเองด้วยนะทุกคน ผมก็
ลักษณะจากการดูนะ พี่ว่ามันน่าจะแกว่งเปนะกล่อมลูกอยู่นะครับพี่
ใช่ครับทุกคน
เราไปหาอีกมุมหนึ่งไหมพยายามดูให้มันชัดให้มันแน่ชัดอ่ะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราไปอ้อมดูฝั่งป่ากันเลยแต่แค่มันจะไม่โล่งขนาดนี้นะทุกคนแต่ก็
ไป ครับ เดี๋ยว
อาจจะเห็น
ครับเดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวผมจะย้ายที่ไปดูอีกมุมหนึ่งครับให้แน่ชัดเลยนะครับว่า สิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับพี่
ถูกต้องครับ
เห็นอยู่ นี่ครับ ผมก็ย้ายสถาน ย้ายที่มาอีกมุมหนึ่งแล้วครับพี่ผมมีพยายามที่จะไม่ให้เขาเห็นผมนะครับพี่ ลักษณะตอนนี้เหมือนเขาแกว่ง ลูกเขานะครับกำลังกล่อมลูกอยู่นะครับพี่
ดูจากสายตาผมนะ อาจจะเป็นเปสีแบบพระเหลือง
ครับพี่ๆก็ผมก็พยายามย้าย ที่ ให้เห็นหลายๆมุมนะครับเพราะว่าให้เกิดความมั่นใจนะครับว่า หญิงที่นั่งแกว่ง เป อยู่เนี่ย เป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับพี่ๆ
ที่แบบ เรามาที่นี้ทุกคนเพราะว่า ผม
ตอนนี้ผมกับน้องตั้มก็พยายามอยู่ห่างๆไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวทุกคน เรือให้ดีๆเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนจริงๆอะนะผมกับน้องตั้มนะครับจะเข้ามาดูแล มาช่วยเหลือเขานะครับ
ไม่รู้เขาไปเยี่ยมบ้านเรา ก็ตอนนี้ทุกคน ผมกับน้าก็ได้ นั่งดูแล้วนะ จะจับตาดูเขาว่าเขาจะทำอะไรอีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาก็ แกว่งไปให้ลูกอะไม่หยุดเลย
ครับ ครับใช่ครับตอนนี้ผมกับน้องตั้มก็กำลังจับตา มองอยู่นะครับว่า เขาจะทำอะไรกัน อีกหรือเปล่านะครับพี่ คือตอนนี้คือเรามาจ้องจับดูว่าพฤติกรรมหรือว่า เป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่
ใช่เราพยายามสังเกตอยู่เพราะว่าในสายตาผมอะ ผมมองเป็นเห็นคนเลยนะ ว่าเป็นคนปกติทั่วไปนั่งแกว่งเปลูกนะ
ใช่ ใช่
แต่ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอะไร
ใช่ความเป็นจริงเป็นยังไงคือเรายังไม่รู้ไง
ถูกต้อง เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหม
เสียงข้างๆเขาเหมือนเขาจะพูดกับลูกเขา
ตอนนี้ ครับตอนนี้เหมือนว่าเขาบ่นกับลูกนะครับ
อืม
เหมือนว่าลูกเขางอแงลูกเขาไม่ยอมนอน
ใช่ทุกคนเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมได้ยินนะ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะ
ใช่
พูดว่านอนนอน อะไรสักอย่าง
เขาพยายามแกว่งเปให้ลูกเขานอนนะครับพี่
ดูกันไปก่อนนะ คราวนี้เขาก็เริ่มพูดมาแล้วสักคำเราได้ยินแล้วนะทุกคน
ใช่ใช่ จากที่เราสังเกตมาเราเพิ่งจะได้ยินคำนี้เลยนะ
ใช่ครับทุกคน ก็ได้รู้ว่าน่าจะเป็นพวกกะเหรี่ยง
ใช่
แน่นอน
น่าจะเป็นพวกกะเหรี่ยงนะ
เราดูกันไปอีกทุกคน ถ้า เราอาจจะเก็บภาพได้เท่านี้แหละเพราะว่าเราไม่ทักไม่พูดกับเขาเราจะแบบ กลับเงียบๆเลยนะ ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งทุกคน ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็กลับกัน
ก็
เพราะตอนนี้ เราดูรอบข้างเราอะมันเริ่มมืดแล้วนะทุกคนในกล้องมันอาจจะสว่างนะ แต่ความเป็นจริงอะ ใกล้จะ
คือ
ทุ่มแล้วนะ
การมาครั้งนี้คือเรามาสังเกตการดูเฉยๆก่อนนะ
ใช่ครับทุกคน
เพราะว่า
จะได้รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไร
เราจะมาดูชัดจะได้รู้ว่า เรามาดูให้แน่ชัดเลยว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับพี่ ไอ้ที่เรายังไม่กล้าเข้าไปทักหรือไปคุยด้วยอ่ะเพราะเรายังไม่มั่นใจ
ใช่ครับว่าเขาเป็นคนหรืออะไร ขอรอดูกันไปก่อนทุกคนนะ คือถ้าผมดูรอบนี้ชัวร์ใช่ไหมรอบหน้าผมจะเข้ามาทักเลยก็อาจเอาอาหารมาให้เขากินด้วย อาจจะทักเข้าไปหาเขาเลยนะ
ใช่
ก็รอดูกันก่อนทุกคน อาจในเปลอะน่าจะมีเด็กน้อย
รอบหน้า รอบหน้าเราจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับทุกคน
เพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันเป็นคนจริงๆเราก็จะหาอาหารมาให้เขา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแกว่งไปลูกตลอดเลยนะ ซึ่งเขาก็น่าจะไม่ยอมนอนแหละ
ครับ ผมกับน้องตั้มก็ได้สังเกตมาได้สักระยะหนึ่งนะสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับพี่ๆ ผมก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูให้มันแน่ชัดอีกสัก ครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ผมมาเจอนะสรุปว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนเดี๋ยวรอบหน้าผมจะหาอาหารว่าพวกเสื้อผ้าอะไรเนี่ยผมจะมาให้เขานะครับพี่ๆ ครับงั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ